สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจจากต่างประเทศกันนะครับ มีรายงานข่าวเรือข้ามฟากขนาดใหญ่ซึ่งบรรทุกผู้โดยสารและก็ลูกเรือราวๆสองร้อยคนนั้นได้เกิดไฟไหม้ขณะกำลังแล่นไปยังหมู่เกาะห่างไกลแห่งหนึ่งของอินโดนีเซียนะครับเหตุการณ์เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้มีผู้โดยสารและก็ลูกเรือจำเป็นต้องกระโจนลงทะเลหลบหนีเปลวเพลิงเนี่ยครับแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์นะครับ เหตุไฟไหม้บนเรือข้ามฟาก เค เอ็ม คายาอินดาขณะที่มันกำลังมุ่งหน้าไปยัง ซานานาท่าเรือบนเกาะลิมาฟาโตลาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินโดนีเซียตามรายงานข่าวเนี่ยครับบอกว่าไฟลุกไหม้เพียงราวๆสิบห้านาทีหลังจากที่เรือเดินทางออกจากท่าเรือในเมอร์เนเต้เมืองเอกของจังหวัดมาลูกูเหนือนะครับ เปลวเพลิงลุกท่วมเรือขนาดใหญ่อย่างรวดเร็วทำให้คนที่อยู่บนเรือนั้นต้องหาทางรอดนะครับด้วยการกระโจนลงทะเลภาพที่ปรากฏบนสื่อสังคมออนไลน์พบเห็นผู้คนกำลังนั่งอยู่บนแพยางบางส่วนลอยคออยู่ในน้ำเกาะวัตถุที่ลอยน้ำได้ นะครับแล้วก็กำลังมองดูเปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้ เรียกว่าเรือเฟอร์รี่ลำดังกล่าวนะครับส่งกลุ่มควันสีดำทะมึนลอยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับนับว่าเป็นโชคดีมากที่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับบนเรือลำดังกล่าวนั้นเนี่ยมีผู้โดยสารทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดคนในนั้นเนี่ยเป็นเด็กยี่สิบสองคนแล้วก็มีลูกเรือสิบสี่คนได้รับการช่วยเหลือพร้อมกับพาตัวไปยังเกาะแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียงจุดที่เกิดเหตุ ทางด้านโฆษกกองอำนวยการขนส่งทางทะเลแห่งอินโดนีเซียระบุนะครับว่าเรือประมงหลายลำที่กำลังหาปลาอยู่บริเวณดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับได้เข้าร่วมปฏิบัติการช่วยเหลือ ผู้ที่อยู่บนเรือลำดังกล่าวนะครับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนั้นก็เปิดเผยนะครับว่าผู้โดยสารและก็ลูกเรือบางคนได้รับบาดเจ็บในนั้นเนี่ยรวมถึงเป็นแผลถลอกแล้วก็มีเรื่องของอุณหภูมิร่างกายนั้นที่เปลี่ยนไปนะครับนอกจากนี้บางคนนั้นยังอยู่ในอาการช็อกด้วยนะครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนั้นก็จะเป็นเรือเฟอร์รี่ที่อยู่ในสภาพไหม้เกรียมดำเป็นตอตะโกแต่ยังคงลอยน้ำได้หลังที่จากไฟสงบลงนะครับโดยรายงานข่าวระบุว่ามันได้รับความเสียหายร้ายแรงและถูกลากไปยังท่าเรือแห่งหนึ่งซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับสาเหตุของ เพลิงไหม้ครั้งนี้เนี่ยนะครับยังอยู่ระหว่างการสืบสวนแต่ผู้เห็นเหตุการณ์บางส่วนให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ว่าต้นเพลิงนั้นเกิดที่ห้องเครื่องนะครับของเรือลำดังกล่าวนะฮะ ก็แน่นอนครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะฮะก็สร้างความตื่นตะลึงพอสมควรแต่ว่ายังโชคดีนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว เรื่องของอุบัติเหตุเรือเฟอร์รี่เนี่ยนะครับมันเคยเกิดขึ้นครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับคราวนั้นเป็นเรือข้ามฟากลำหนึ่งอับปางในทะเลสาบโตบาจังหวัดสุมาตราเหนือเนื่องจากว่าบรรทุกเกินพิกัดแล้วก็คราวนั้นเนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดคน อินโดนีเซียนั้นเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะเนี่ยครับคุณผู้ชมก็เลยทำให้มีเกาะแก่งมากมายกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เกาะประเทศแห่งนี้ก็เลยมักจะเจอกับเหตุการณ์เรื่องของ อุบัติเหตุทางทะเลเนี่ยอยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรือข้ามฟากนะครับนี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะแล้วก็ทำให้เกิดเรียกว่าภาพระทึกตาระทึกใจไปชมคลิปเหตุการณ์นะครับที่ มีการถ่ายกันเอาไว้ได้จากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ